สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก สัปดาห์ที่ สิบสอง คืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มึนเช่นกลัดบักเสมอกับไลป์ซิก ศูนย์ประตูต่อศูนย์ คืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อูนิโอนเบอร์ลินแพ้ไฮเดนไฮม์ หนึ่งประตูต่อสอง บาเยิร์นมิวนิกชนะซังเปาลี สามประตูต่อหนึ่ง เบรเมนเสมอโคโลน หนึ่งประตูต่อหนึ่ง โฮฟเฟนไฮม์ชนะเอาส์บวก สามประตูต่อศูนย์ เลเวอร์คูเซนแพ้ดอร์ทมุนด์ หนึ่งประตูต่อสอง คืนวันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฮัมบูร์กเฉือนชนะสตุตการ์ท สองประตูต่อหนึ่ง แฟรงก์เฟิร์ตเสมอกับโวล์ฟบวก หนึ่งประตูต่อหนึ่ง และไฟบวกชนะไมน์ศูนย์ห้า สี่ประตูต่อศูนย์ ตารางคะแนนบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ในสัปดาห์ที่ สิบสอง บาเยิร์นมิวนิกอันดับที่หนึ่ง สิบสอง นัดชนะ สิบเอ็ด เสมอ หนึ่ง มี สามสิบสี่ แต้มค่ะ ไลป์ซิกตามมาเป็นอันดับที่สอง สิบสอง นัดชนะ แปด เสมอ สอง แพ้ สอง มี ยี่สิบหก แต้ม อันดับที่สาม ดอร์ทมุนด์ สิบสอง นัดชนะ เจ็ด เสมอ สี่ และแพ้ หนึ่ง มี ยี่สิบห้า แต้ม อันดับที่สี่ เลเวอร์คูเซน สิบสอง นัดชนะ เจ็ด เสมอ สอง แพ้ สาม มี ยี่สิบสาม แต้ม ซึ่งเท่ากันกับอันดับที่ห้า คือฮอฟเฟนไฮม์ ส่วนอันดับที่หก สตุตการ์ท มี ยี่สิบสอง แต้ม อันดับเจ็ด แฟรงก์เฟิร์ต มี ยี่สิบเอ็ด แต้ม อันดับแปด ไฟบวก และอันดับที่เก้า เบรเมน มี สิบหก แต้มเท่ากัน ส่วนอันดับที่สิบ โคโลน มี สิบห้า แต้ม เช่นเดียวกันกับอันดับที่สิบเอ็ด คือ อูนิโอนเบอร์ลิน อันดับที่สิบสอง มึนเช่นกลัดบัก มี สิบสาม แต้ม อันดับสิบสาม ฮัมบูร์ก สิบสอง แต้ม อันดับสิบสี่ เอาส์บวก มี สิบ แต้ม อันดับสิบห้า โวล์ฟบวก สิบสอง นัด มี เก้า แต้ม อันดับสิบหก ไฮเดนไฮม์ มี แปด แต้ม อันดับสิบเจ็ด ซังเปาลี เจ็ด แต้ม และอันดับที่สิบแปด ไมน์ สิบสอง นัด มีเพียงแค่ หก แต้มค่ะ ตำแหน่งดาวซัลโวบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ในสัปดาห์ที่ สิบสอง แฮร์รี่เคนจากไบเยิร์นมิวนิกยิงไป สิบสี่ ประตู โจนาธานเบอร์คาร์จากแฟรงก์เฟิร์ต แปด ประตู ลุยส์ ดิอาซจากไบเยิร์นมิวนิก เจ็ด ประตู ฮาริส ทาบาโควิชจากมึนเช่นกลัดบัก เจ็ด ประตู เดนิส อุนดาฟจากทางด้านของสตุตการ์ทยิงไป เจ็ด ประตู โปรแกรมการแข่งขันบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ในสัปดาห์ที่ สิบสาม คืนวันศุกร์ที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไมน์ศูนย์ห้า พบกับมึนเช่นกลัดบัก สองนาฬิกาสามสิบนาที คืนวันเสาร์ที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหก สิบแปด คู่ซึ่งจะลงทำการแข่งขันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ได้แก่โคโลนพบซังเปาลี โวล์ฟบวกพบกับอูนิโอนเบอร์ลิน เอาส์บวกพบเลเวอร์คูเซน ไฮเดนไฮม์พบกับไฟบวก สตุตการ์ดพบบาเยิร์นมิวนิก ส่วนไลป์ซิกลงสนามพบแฟรงก์เฟิร์ต ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที วันอาทิตย์ที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฮัมบูร์กพบกับเบรเมน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที และดอร์ทมุนด์พบกับโฮฟเฟนไฮม์ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขัน ตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ